สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแปลคำสัมภาษณ์หลังเกมของมือเซตทีมชาติเยอรมันแบบสั้นๆนะคะ ว่าเขาพูดถึงทีมชาติไทยหลังเกมว่ายังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวตัวแปลเต็มจะตามมาในอีกไม่กี่อึดใจนี้นะ เอออย่าลืมรอกันนะคะ ผู้บรรยายเขาก็สัมภาษณ์ว่าหลังจากสองเซตแรกเนี่ยทีมชาติไทยทำให้เยอรมันต้องสู้กันอย่างหนักหน่วงเลย แล้วทีมชาติเยอรมันทำยังไงถึงกลับมาหลังจากเซตที่สามได้ มือเซตเขาถึงกับเป่าปากถอนหายใจเลยนะฮู้เหมือนแบบรอดตัวไปอย่างนั้นนะ แล้วเขาก็บอกว่าทีมชาติไทยเสิร์ฟได้ดีมากๆ เลยทำให้พวกเขามีปัญหาในการรับบอลแรก แล้วก็การรับมือกับบอลสูตรของพวกเขา ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมชาติไทยรับบอลได้ดีอ่ะ มันคือยากสำหรับเยอรมันมากเลยที่จะต้องแบบรับมือกับลูกสูตร แล้วเขาก็บอกว่าแต่สุดท้ายแล้วทีมชาติเยอรมันก็สู้กลับมาจนได้ แล้วเขาก็จบประโยคว่า thank God คือแบบขอบคุณพระเจ้า <laughs> คือแบบว่ารอดมาได้ประมาณนั้นเลย และผู้บรรยายเขาก็ถามต่อว่าพวกคุณใช้ตัวบอลเร็วตั้งแต่ต้นเกมเลย เพราะอะไรการเล่นแบบนี้ถึงทำให้พวกคุณชนะได้ในเกมนี้ ซึ่งเขาก็ตอบว่า เพราะว่าทีมของเราได้เปรียบเรื่องส่วนสูง แล้วก็ตัวตีบอลเร็วของเราเนี่ยสูงมาก เขาพูดว่าสูงมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามเล่นบอลเร็วให้ได้ตลอดเวลา all the time อย่างนั้นเลย และทีมเขาก็ทำได้ดีตลอดทั้งเกม ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายชนะได้ ผู้บรรยายเขาก็ถามต่ออีกนะว่า แล้วโค้ชอะบอกฉันว่าเขาบอกให้พวกคุณจะต้องยืนหยัดชนะทีมที่ป้องกันได้ดีอย่างทีมชาติไทยให้ได้สำหรับทีมที่ป้องกันได้ดีขนาดนั้น อะไรทำให้คุณแบบภูมิใจที่สุดที่สามารถยืนหยัดชนะทีมอย่างทีมชาติไทยได้ ตัวเซตเยอรมันเขาก็ตอบว่า อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการป้องกันทุกลูกไม่ว่าจะเป็นลูกหยอด หรือว่าลูกที่เขาตีพลาดหรือลูกอื่นๆอะไรก็ตามคือเราต้องป้องกันทั้งหมด แล้วฉันก็คิดว่าพวกเราอ่ะทำได้ดีมากเลยในวันนี้ ค่ะนี่ก็เป็นการแปลคำสัมภาษณ์หลังเกมเนอะเดี๋ยวเต็มเกมจะตามมาในอีกแป๊บหนึ่งพักทำใจกันก่อนจะได้ไม่หัวร้อนนะเวลาดูกันเต็มเกมเออยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ